ถ้าเพื่อนๆสั่งเนี่ยพรุ่งนี้แม่ชีจะได้มีงานทำนะเขาจะได้แบบว่านั่งแพ็คของแบบว่า
ไงล่ะ ใช่ ใช่ยังมีความสุขยิ้มแย้มใช
ยังมีความสุขเลยเออเฮ้ย่เอาจริงจริงๆนะพี่ก็แค่แบบผอมลงตัดผมหน่อยก็หล่อแล้ว
คุณแม่พี่อ่ะรู้ว่า
อืม
เวลาพี่ถามใช่ไหมหนูชอบสังเกตเวลาพี่ถามว่าคุณแม่วันนี้คุณแม่ไปไหนมา คุณแม่บอกว่าวันนี้แม่ก็แบบไปพัฒนาสูตรอะไรเงี้ยคุณแม่พยายามแบบพัฒนาสูตรครีมนู่นนี่นั่นเยอะมากคน
อ่า คุณแม่ ไม่นิ่งนอนใจนะทุกคนเขาทำจริง
ใส่ใจครีมมาก
คือแม่เลิศอะ
สบู่เอ่ยครีม
ใช่
เห็นไหมทำไมแม่ขยันขนาดนี้คะ
เอย แชมพูเอย
เออคือผมมากลับมาบ้านผมทำไมรู้ว่าแม่เปิดกระดาษเลยแล้วเขียนจริงจังมากๆผมไม่ได้พูดเล่นนะอาทิตย์หลังนะคือแม่เขียนแบบเขียนจริงจังมากแกไป
แม่ขยันมาก อืม ใช่ จริง ใช่ทุก
ใช่
โรงงานมาแล้วเขียนแบบโพยหวยอ่ะคือ
คน และแกก็มาคุยจริงจังด้วย
เอ้ย
อะไรอ่ะ
ทุกคน
ไม่ใช่คนละอันกันไม่ใช่แกเขียนสูตรแบบจริงจังมากเป็นเล่มใหญ่เป็นที่อื่นเนี่ยเขาใช้ไอ
นี่
ใช้อะไรจดแม่ผมเนี่ยเขียนสูตรด้วยมือแกยังเขียนสูตรด้วยมืออยู่บนกระดาษ
iPad ใช่ กระดาษ มาเป็นแผนผังเลยทุกคน
อันนี้จริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าเขานั่งเขียนอยู่ตรงนี้จริงพอเขียนเป็นหลายวันหลายวันปุ๊บทำหาย
อืมอืมอืม เออ อ้าว ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้พยายามเห็นถึงความพยายาม
เออ ใช่แต่เขาจำไว้มันอยู่ในซีลิบึมไว้ละเออแล้วเขาก็แบบว่า
ใช่ ซิลิบึ้ม
จำไว้
แล้วก็
บึ้มบั้มเลย
เหมือนช่วงนี้คุณแม่กำลังทำอะไรสักอย่างอยู่
ใช่เขาซุ่มทำอะไรสักอย่างทุกคน
ซุ่มทำอะไรสักอย่างอยู่รอดู
รอดูว่าจะมีอะไรออกมา
แต่ที่
ทรีทเมนต์
สบู่อันนี้คือใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะทุกคน
เฮ้ยเรามาดูฉากนี่ผมชอบฉากมาดูโสโครกดี
ใครทำเนี่ยตัวผม
พี่ก้าเป็นคนทำครับ
โคตรสวย
แต่เจ๋งนะแต่เจ๋งนะเนี่ยคือไม่ได้ทำง่ายนะอันนี้เราต้องพับแล้วแช่น้ำไว้
ใช่ใช่
มันต้องเล่นไงเราต้องปีนขึ้นไปให้สูงสุดแล้วโดดลงมาปกติมันจะมีอยู่แต่ที่แบบหรูๆอะไรพวกนี้แต่ว่าบ้านพี่มันรวยจัดเลยแบบว่าซื้อมาแล้วให้ลมมันฟูบเล่น
ของต้องมีของต้องมี
ให้ผมเริ่มเดี๋ยวจะผูกเชือกแล้วก็ปีนง่ายหน่อยใครปีนขึ้นไปตกตรงกลางก็ได้ด้วยนะเจ็บนะแต่คุณคิงเคยตกนี่ใช่ป่ะ
ไม่ได้ตกกระโดดเลย
กระโดดเลยเดี๋ยวฟังด้วยเดี๋ยวนี้คุณคิงจะเป็นคนโดดโชว์นะคนแรกใช่ไหมไม่เดี๋ยวเราเก็บไว้เล่นพร้อมเด็กวันที่เท่าไหร่
ใช่ใช่
วันเสาร์นี้
ตอนนี้
วันเสาร์นี้เสาร์วันอาทิตย์นี่คือเดี๋ยวเราเปิดให้เด็กๆเข้ามาแต่ว่าให้เล่นกันแบบปลอดภัยปลอดภัย
เอาวันอาทิตย์นี้ อืมอืม
ก็คือให้แบบโดดกันให้สะใจไปเลย
เสาร์นี้ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ต้องนั่งเฝ้ากันดีๆด้วยนะ
เด็กเฝ้าบอก
นะ
ใจเย็นใจเย็นก่อน พี่แซมขอดูผมเนี่ยหล่อไหมเอาจริงเนี่ยก็แค่แบบว่าตัดผมนะครับผมก็หล่อแล้ว
ไม่ทำไมยืนเหมือนคนไม่มีแรง ทำไมยืนอย่างนั้นน่ะ
เอาใหม่ดิ
ยืนดีๆนี่ อกผายไหล่ผึ่งเวอร์ handsome boy เหมือนสไปเดอร์แมนที่มันนั่งอยู่เมื่อกี้
เนี่ยนะก็นี่เป็นสิ่งที่ผมเตรียมไว้ให้เด็กๆเล่น อยู่ตรงนี้ เราจะทำแผนเนี่ยให้เด็กๆอ่ะ
อุ้ยเราอยู่หลังพี่หมีนะ
ปั่นจักรยานหรือวิ่งมาตรงไอ้ที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะลอยน้ำแล้วก็ปีนนี่เล่นแค่นี้เด็กๆก็มีความสุขแล้วปีนี้ไม่ต้องลงมาหรอกเจสกีแม่งพังหมดแล้ว
สำหรับทุกคนนะคะ
คือ ใครเอาไปตั้งบนหิ้งก็ดูขลังแล้วนะแค่นี้เราก็ท่องแม่จี๊ดแม่จี๊ดอะไรเนี่ย
จริง
เก็บกล่องไว้อ่ะ
คิดดูดิ พี่เนี่ยอยากรู้จริงๆเลยนะว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีบ่อน้ำเนี้ย แกจะไปสวัสดีที่ไหนทุกเช้าวะ
อ้าวยังไงก็มีที่รองรับแม่อยู่แล้วเพราะแม่เป็นคนขยันทุกที่ต่อให้อยู่ที่ไหน
ก็ลานกับสวนดอกไม้
หรอ
แม่ก็ไปสวัสดีทุกที่อยู่ดี
เพราะว่าคือผมอยากรู้แกเป็นคนเจ๋งมากนะผมเนี่ยคือจะพยายามถ่ายคอนเทนต์ซ้ำกระบอกเดิมเนี่ย2
สวัสดีวันจันทร์ อืม
ครั้งก็เครียดแล้วแม่ก็จะปีนแล้วเนี่ยสวัสดีจ้า
ไม่แต่แม่ยิ้มแย้มทุกวันเลยเป็นพลังบวกให้ทุกคนเวอร์
บ่อน้ำนี้ แล้วก็มี FC น่ารักน่ารักไปสวัสดีทุกเช้าต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่า
เอออืม
FC น่ารักมากคือเป็นกำลังใจให้คนแก่คนนึงนี่ผมจะบอกให้ว่าจำวันนั้นใช่ไหมที่ว่าผมเครียดเรื่องเขาแบบไอ้เรื่องอะไรอะไรมากมายอ่ะเฮ้ยพอผมเครียดออกไปแรงๆเนี่ยเฮ้ยลดจริงดีใจไหมล่ะลดแม่ผมดีใจลดจริงลดจริงให้น้องช่วยยืนยัน
อืม อ่า อ่า ดีใจดีใจ รถจริงสุขภาพแม่ดีขึ้นจริงทุกคน
สุขภาพแม่ดีขึ้นจริงแล้วฮัลโหลอะไรนะแม่ไปรับตอนนี้นะ เฮ้ยดีใจด้วยดีใจกับจี๊ดด้วยจี๊ดสุขภาพดีเลยตั้งแต่วันนั้นใครถึงใครจะด่าผมอะไรแต่ผมบอกเลยว่าจี๊ดไปปรับปรุงร่างกายแล้วก็
อืม จริง
สุขภาพดีมาเลย
จริงคือ
ไม่ได้ไงจี๊ดเห็นลูกเนี่ยปรับปรุงสุขภาพด้วยเห็นไหมลูกหล่อขึ้นเลยโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าทำผมอะไรพี่แซมดูหน้าใกล้เลยพี่แซมดู
อืมอืมอืม ปากแดงเชียร์